สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sayan Channel ครับ ข้าวช่วงตากเกสร ฉีดฮอร์โมนหรือ สารเคมีใดๆได้หรือไม่ คลิปนี้มีคำตอบครับมาติดตามรับชมกันครับ ข้าวระยะตากเกสรไม่ควรฉีดพ่นฮอร์โมนหรือสารเคมีใดๆทั้งสิ้นครับ เพราะว่าจะทำให้เกสรเปียก ผสมไม่ติดการฉีดพ่นต้องทำตั้งแต่ ก่อน ข้าวตากเกสรคือระยะหางปลาทู หรือรอจน สลัดเกสรเป็นเมล็ดน้ำนม จึงจะสามารถฉีดพ่นได้อีกครั้งซึ่งเป็นครั้งสุดท้ายก่อนการเก็บเกี่ยวครับ ครับก็พามาดูนะครับ ทุ่งนาของผมนะครับตอนนี้ ก็เป็นช่วงที่ข้าวกำลัง ตากเกสรนะครับ ช่วงตากเกสรคือช่วงที่ข้าวส่งรวงจนสุดรวง จะมีหางข้าวหรือที่เรียกว่าระแงะช่วงนี้บางทีก็เรียก ว่าตากเกสรเป็นช่วงที่ ห้ามกระทบกระเทือนกับสิ่งใดๆทั้งสิ้นครับ แม้แต่น้ำฝนที่ตกลงมานะครับก็ โดนแทบจะไม่ได้เหมือนกันนะครับถ้าตกมาแรงๆเนี่ยนะครับก็ส่งผลนะครับ เมื่อระแงะข้าวถูกสลัดออกไปนะครับ นั่นคือการผสมเกสร เสร็จสิ้นแล้วนะครับเรียกว่า สลัดเกสร เข้าสู่ช่วง ระยะ เมล็ดน้ำนมนะครับ ข้าวมีช่วงระยะเวลาในการผสมเกสรเพื่อให้เกิดเมล็ดอยู่เพียงแค่7วันครับ ดังนั้นนะครับช่วงนี้นะครับ ห้ามฉีดพ่นฮอร์โมนและสารเคมีใดๆนะครับ หากฉีดพ่นช่วงนี้จะทำให้ข้าวผสมเกสรไม่ได้ ข้าวจะ เมล็ดลีบ ไม่ได้ผลผลิต ดีเท่าที่ควรนะครับเรียกว่า7วันอันตรายก็ได้ครับช่วงนี้นะครับ สังเกตให้ดีนะครับว่า จะเห็นว่า ช่วงนี้ ข้าว ตากเกสรนะครับ ครับข้าวช่วง ตากเกสรนะครับไม่ควรที่จะ ฉีดฮอร์โมนหรือ สารเคมีใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะว่า จะทำให้ เกสรของข้าวนั้นหลุดร่วงนะครับทำให้การผสมเกสร ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับทำให้ผลผลิตตกต่ำช่วงนี้นะครับ งดการฉีด สารเคมีใดๆรวมถึงฮอร์โมนด้วยนะครับ ก็นำมาฝากกันสำหรับ การดูแลต้นข้าวอีกช่วงหนึ่งถือว่าเป็นช่วงสำคัญก่อนที่พี่น้องเกษตรกรชาวนา จะได้ ผลผลิตจากข้าวครับ ฝากกดติดตามกดแชร์ กดไลค์ด้วยนะครับสวัสดีครับ